นะครับผมว่าทักทายคุณผู้ชมกันดีกว่าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโทษทีค่ะ เมื่อกี้ติดมาจากละครค่ะ
ในเรื่องเนี่ยโดนัทเขาคอมเมนต์ผมตลอดเลยครับ แต่ก็ต้องขอชมโดนัทนะครับว่า
อืม ว่า
เล่นเป็นคุณหนูในคราบสาวโรงงานได้น่ารักที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยละครับ
โอ้ยขอบคุณมากนะคะ พี่ต่ายก็เล่นเป็นพระเอกที่โดนแกล้งได้น่ารักมากเหมือนกัน แถมยังเต้นท่าเมียงูได้เซ็กซี่มาก คุณผู้ชมเขาบอกมาว่าอยากดูค่ะ ช่วยโชว์นิดนึงได้ไหมคะ
จะดีครับ
ดีเลยค่ะ บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงู
โอ้โหพอแล้วครับ อยากดูเต็มๆไว้รอดูในละครแล้วกันนะครับ
ค่ะ นี่เป็นแค่น้ำจิ้มนิดๆหน่อยๆนะคะในละครเนี่ยเรายังมีเซอร์ไพรส์อีกเพียบเลยค่ะ
ครับผม
ไปชมกันเลยค่ะ
จากนางร้ายปากแดงสาวโดนัทขอกลับมาทวงคะแนนความน่ารักคือในบทของคุณหนูไฮโซ ที่ขอพิสูจน์ฝีมือด้วยการมาเป็นฉันทนา เริ่มต้นเรื่องราวฮาๆก็เลยเกิดขึ้น เรื่องนี้สามสาวโดนัทโอและแอนนี่ซี้กันนอกจอไปเลยค่ะ เพราะเลือดสุพรรณลุยด้วยกันทุกสถานการณ์ แต่มีเรื่องเดียวที่ทีมหนุ่มซากตายกิกและออฟขอจับแยก นั่นก็คือเรื่องของหัวใจ จึงมีแผนการร้ายป่วนทีมสาวแสบแบบไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ
มีปัญหานิดหน่อย ก็เลยแบบว่าหาวิธีให้3คนแยกออกจากกัน เพราะว่า3คนนี้ตัวจะติดกันมาก เลยแต่ละคนจะได้เข้าหาคู่ของตัวเองได้อะไรเงี้ยก็เลยหาวิธีเอาแมลงสาบเนี่ยโยน ก็เลยวงแตกเลยคราวนี้
เรื่องนี้ก็ยากเพราะว่าเป็นเรื่องที่ปรับ character ครับเป็นคนที่เรื่องนี้ต้องแบบว่ากระล่อนต้อง active
ผมก็เล่นเป็นนักร้องนะแล้วก็ผู้กำกับนะพี่ณต้องการให้แบบเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งด้วย แบบเจอผู้หญิงแล้วปิ๊งปุ๊บเฮ้ยพร่ำเพลอไม่ยากเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นเล่นเป็นตัวเองฮะ
ส่วนใหญ่จะกัดกันนางเอกมากกว่า คือจะแกล้งกันไปแกล้งกันมานางเอกก็จะไม่ได้นิ่งซะทีเดียว
ชายสองคนนี้ create มาก นะคิดได้ยังไงอ่ะแต่ว่าเรื่องนี้โดนลำบากเยอะเหมือนกันนะต้องตกถังขยะด้วยอ่ะสองคนนี้ไม่ตกอ่ะ
แต่ต้องขอความเป็นธรรมให้ฝ่ายชายด้วยเพราะแก๊งสาวแสบไม่ยอมให้แกล้งฝ่ายเดียว ความสนุกของละครคุณหนูฉันทนา ก็เลยเพิ่มขึ้นเมื่อสาวๆเขาขอเอาคืนกว่าหลายเท่า
ซาดิสปะเนี่ย
อย่างตายโดนโดนัทเยอะ แน่นอนตายจะต้องเต้นไก่ย่าง
ยอมใครจะยอม
ตายต้องเล่นไก่ย่างแล้วต้องแบบถูกต่อยสารพัดเมียงูด้วยต้องเต้นเมียงูต้องทำทุกอย่าง
สำหรับออฟด้วยนะต้องโดนอันนี้ต่อยหลายฉากมากเลยอะ รับรองเดี๋ยวแฟนคลับจะต้องมาต่อยคืนหรือเปล่าเนี่ย
วันแรกๆโดนัทก็ปวดหัวมากก็จะแบบอีแย่อี อยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แบบนี้ตลอด
อย่างเงี้ย
ตอนนี้เริ่มติดแล้วอ่ะบางทีไม่ต้องยี่แต่ก็แบบยี่ไปก่อนอย่างเงี้ย
โอ้โหท่ายีปลาร้านี่ไล่ใจมากๆเลยครับโหเอามาจากไหนเนี่ยโชว์ให้ผมดูหน่อยสิ
อี ก็ทำแล้วก็ส่องกระจกดูที่บ้านนะคะ ให้สวยน้อยกว่าปกตินิดนึงนะคะพี่ตา
ครับผมติดตามได้นะครับกับคุณหนูฉันทนาครับพรุ่งนี้ตอนแรกครับ
ค่ะ
1:15 น.ครับคุณหนูฉันทนาคนนี้ที่สุด ครับ
นอกจากข่าวสนุกๆจากเราสองคนแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้เราก็ยังมีข่าวบันเทิงมาอัปเดตกันด้วยไปชมเลยค่ะ
อะไรครับ